ขอบพระคุณจ้า สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ทั้งเก้าท่านนะจ๊ะเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อที่แวะเวียนเข้ามาจ้ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปอรักแมว channel นะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ ขอบพระคุณทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกนะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ทั้งเก้าท่านนะจ๊ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจเนาะจ๊ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆมื้อนี้สิแคบแน่จ้ะมื้อนี้ พ่อเขาไปหาหมอเมื่อคืนนี้ ไม่รู้กลับมากี่โมง อากาศหนาวเราหอบขึ้นนะพี่น้อง ไปพ่นยา ไม่รู้เขาไปกี่อ่ารู้ว่าไปเที่ยงคืนเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนไปเที่ยงคืนแต่กลับมากี่โมงไม่รู้ เราหลับ โดนอากาศหนาวไม่ได้อ่าหอบขึ้น หอบก็ต้องไปพ่นยานะพี่น้องโอ้ ทรมาน พากันจามพากันเป็นหวัดเนี่ย สวัสดีพ่อหาท่านด้วยจ้ะเด้อขอบพระคุณหลายๆจ้ะที่มาให้กำลังใจเด็กน้อยนะจ้ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้งสิบท่านจ้ะทั้งตังทั้ง ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกจ้ะ ไม่อย่างกับเม่นคุยกันได้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ทั้งสามท่านนะจ๊ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาเนาะ <coughs> อืม <laughs> เอ้ย เฮ้ย จ๋า จ๋าลูก ทำไมครับ เราจะคุยทำไมครับ นะคุยเรื่องอะไรไหนบอกมาสิ ตาลีจะคุยกับแม่เรื่องอะไรหรอกอืม อืม <laughs> อ้อนกินขนมเหรอแม่รู้หรอก ทำหน้าละห้อยแบบเนี้ย อืม <laughs> ทำหน้าละห้อยแบบนี้แม่รู้หรอกอืม อืม